ฮะนั่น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 โอ้โหย มานี่เลย หนู มา อ่ะ มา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  แน่แน่แน่มีการมาแอบดูเขาตรงนี้อีก ตรงหน้าต่างน้อยเนี่ย มีการ มีการ แอบดูตรงหน้าต่างน้อย <laughs> ดู ดูความฉลาด ฮะ มีการมาแอบส่องเขาดังนั่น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  <laughs> ดูดู ดูมาแอบส่องตรงหน้าต่าง ฮะ ใครอ่ะใคร โอ้ใครอ่ะ หนู พี่การเหรอพี่การเลย ฮะ ใคร อ่ะ ใครอ่ะใคร ฮะ เขาปิดประตูแล้วใครอ่ะใครขึ้นบันไดอ่ะ ฮะ ใครขึ้นบันไดมาใครล่ะ ใครขึ้นบันได ฮะครับ ครับ เก่งมากเก่งมากหนูเก่งมาก ครับ อ่ะ ใครใครใครมา